This is uh, good. Huh? I am well treated. Huh?
No, not so much Thai Thai อะ
Bye. Mm. Sap. Excellent.
แซ่บแซ่บแฮง
Good. I like when you make my omelette like that because it has taste.
Taste a lot ไหมอืม Taste Thai cheese.
Cheese? Which cheese inside?
The pizza cheese.
Mm.
โอเค พี่น้องเดี๋ยวให้พ่อใหญ่กินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้บายบายค่ะซูเปอร์สตาร์สตรอเบอรี่ไม่เอาละสตรอเบอรี่เราจะเอาเป็นผัก นี่ฉันอยากได้ป๊าดโหระพา โหระพาไทยด้วยนี่ อืม หอม โหระพาไทย มันจะเป็นกลิ่นหอมๆเอออะอะ
Yes, vas-y.
นั่นน่ะ Pacific Alice สตาเมม
You want to take one?
เว้ยจะเอาไปปลูก หอมนี่ ใบกะเพรากะเพรา Cannelle.
And this one is different also.
เว้ย
Cannelle.
Cannelle.
Cannelle is uh, I don't like.
อ๋อ d'accord. อันนี้แหละหอมดีห้ายูโรกว่าๆเอาสลัดเอาไปปลูก อันนี้เป็นเบี้ยนี่จักบาทนี่สามยูโรอันนี้ผักใบโหระพา
Same.
สิบห้ายูโรจ้ะ อันนี้บักพริก เจอพริก พริกไม่ใช่พริกประเทศไทยหรอก แต่ว่าพริกคล้ายๆกัน คิดว่ามาจากโมร็อกโกนะ นี่จะมีดอกแล้วนี่ นี่มัน have flower แล้วปะ have flower ละนี่ไง มาจ้า มาทางนี้ แตงโม ปาด เก้าจุดเก้า อันนี้เด้ เก้าจุดห้าศูนย์ โอ้ซื้อเป็นหมากกินดีกว่า เริ่มโตแล้วเนี่ย
Tomate.
เอ๊ะ โทมัสโทมัส โอ้นี่ไงปะ มีกล้วยด้วย นะคะ
Lemon
อู้
in front.
No, c'est pas lemon.
No?
No.
I, I see lemon here.
Citron.
Yeah, yeah.
เนี่ย จากบาทวะ
Mm.
โอ้ยยังเว้ย
Onion.
celery ด้วยปะ นี่ celery
Céleri.
วิ Combien? มาช มาช ไม่อยากได้สลัดแบบนี้ อยากได้สลัดแบบนี้ปะ นี่ สลัดคำซะ พอแล้ว ยี่สิบ สามสิบยูโรละ พอละ C'est fini ถนอม ไปค่ะทุกคน ไป
Sauce.
Tu connais ça? Ça c'est euh, oui,
Laurier, laurier.
oui. ไปค่ะทุกคน พอแล้ว ไปปลูกต้นไม้ฝนตกพอดี จะไปเจอกันที่บ้านค่ะ ดอกไม้สวยๆ ว่าไง อุ้ย ดอกไม้อันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้อยู่ในสวนนานละ ก็เลยมาสักหน่อย ปล่อยอยู่แบบนี้นกมากินขนาดพี่น้องเอ้ย วันนี้ซื้อพวกผักพวกอะไรมาเพิ่ม เซลเลอรี่นะคะ พริก แล้วก็โหระพา ก็เลยว่าจะมาลงดินตรงนี้ แซมๆไปนะคะทุกคน นี่ ยี่สิบยูโรนะคะ อันนี้ โหระพา โหระพาแดงนี่มันจะหอมกว่าโหระพาสีเขียว ก็เลยจะมาปลูกลง ที่เดิมตรงนี้ ที่ตรงตรงที่เคยปลูก อันไหนเกิดก็เกิด อันไหนไม่เกิดก็ไม่เป็นไร อึ๊บ โอ้ย แต่ว่า เราไม่มีอันนี้แล้วนะ บ้านเล็กๆของไอไม่มีดินดำละ เขาแจกดินดำอยู่ได้พี่น้อง อยู่ตรงไปทิ่มขยะนะขยะที่เราไปตัดนี่ แต่ว่าเมื่อนั้นบ่ได้เอาถุงไปก็เลยบ่ได้เอามานะทุกคน ไอเฮ็ดเพราะว่าไอมักจ้ะ ก็เลยแบบว่า เสียก็ไม่เป็นไร มีหินด้วยนะ อึ๊บนี่ ไปไทยรอบนี้ไอซิซื้อ เสียม มือมา อยู่นี่บ่มีเสียมมือขายเสยเลย พอไหมอะ จะปลูกอะไรตรงนี้ พริกเหรอ ทำหลุมไว้ก่อนโทษนะจ๊ะอาซิว้าย อาซินั่งบ่สุภาพ เสียงยุงเสียง แมงวันมันเฮ็ดให้ไอเป็นบ้าพี่น้องไอ control เจ้าของไม่ได้ เออ โอ้ยมดกัดไอ เอ๊ะนี่ ยังลึกไม่พอนะคะเดี๋ยวขุดอีกนิดนึง ดินเขานะมันงามนะคะทุกคน ดินดำดีดี ส่วน ไม่เป็นไรอีกต้นก็ช่าง โอ้ยมดกัดคอย นี่จ้ะ ขอแค่มันให้มันเขียว ก็โอเคละ เนาะทุกคนขอแค่มันเขียว ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ไอใช้ตลอด เห็นไหม โหระพา บ่มีแต่กะเพรา รอบหน้าต้องเอากะเพรามาด้วยนะ ดินไม่พอทุกคน เหยียบแรดิส เหยียบแรดิสเลย โอ้ยตาย เอ้ยไม่ใช่ประโยชน์มีอยู่ ฉันจะไม่ได้ซื้อพริกกินแล้วนะฉันบอกเลยพูดแล้วบอกไป มาลำมาลอย ดินมันสวยอยู่แล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมดินแบบสุดยอดเลยเราก็เอาหญ้าออกนิดนึงอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่จ้ะ เน้นเดี๋ยวค่อยไปตัดอันนี้ออกนะตัดใบเลี้ยง ใบมันเยอะเกินเนี่ยมามาสิบมีเนี่ยก็ค่อยเล่มไปไปศึกษามาเมื่อไหร่เมื่อคืนเนี่ย นี่จ้า เห็นไหมเนี่ย ใบเลี้ยง I need le terre, c'est pas le terre, terre, oui. ประมาณนี้พริกของเราโตโต โตโตนะ <laughs> ก็ปลูกเสริมแถวนึงนี่จ้ะ นี่แล้วก็โหระพาสีแดง สลัดฝั่งพุ้น เดี๋ยวไอไปทะเลนี่ไอเสียเอากวดมาวางให้มันงามๆพี่น้อง ความสุขนะจ๊ะเนาะ มันก็ซ้ำนี่ละ นี่ งามอยู่ได้ละเนาะพี่น้องที่ได้มันงามก็งามอันนี้ปลูกอ่ะมันได้กินแน่นอนเพราะว่าใช้ตลอดนะหอมป้อมเนี่ยไอที่ซื้อไปอีกสองต้นมาลงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงที่มันโล่นๆนะไอ้ปลูก กระเทียมญี่ปุ่นนะถ้าไอ้ให้โอกาสอีกหนึ่งอาทิตย์ ถ้าบ่เกิดไอ้ก็จะ ปลูกอันใหม่นะ อันนี้แต่ก่อนไอ้ปลูกเป็น มะเขือเทศ ผลบ่เกิดไอ้ก็ทับจ้ะให้โอกาสนิดหน่อยเนาะ โอเคทุกคน งามเนาะ โอ้ The sun สามทุ่มพี่น้อง สามทุ่มกว่า สามทุ่มครึ่ง พากันไปเก็บดอกแคพาพ่อใหญ่แม่ย่าพอจับให้หน่อยไปปกติแถวนี้เฮ็ดหลายหลายแคมปิ้งสวยงามมาก เขาเปลี่ยนคนผู้จัดการใหม่ สะอาดสะอาดนะ ตัดยงตัดหญ้าอืมเป็นตาอยู่ฮะนะ สะอาดหูสะอาดตา คุณจ้ะกกดอกแคของเราสะเดาฝรั่ง เอาไม่เยอะนะคะทุกคน ยาระบายจ้ะ ยาระบายชั้นดี นี่จะมาเอาอีกจ้ะ นี่ไปกกมันเบอรี่ มันยังไม่สุกนะคะทุกคนเนี่ยแต่ก็เริ่มจะสุกแล้วแหละเห็นไหม เห็นบ่ดกขนาดกกนี่ มันเบอรี่จ้ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บ ซิมมาก่อนนะมันสมอยู่อืมส้มอยู่บ่ปานใดเมเปิ้ล ยอดเมเปิ้ลนี่กินได้นะทุกคนแค่ของเราบานหมดแล้วเนี่ย เอาได้อยู่บ่โอ้ยเริ่มแก่ละโอนละจอเลย เดี๋ยวฉันจะเลือกเอามันแก่แล้วอ่ะนี่เห็นไหม แต่ก็ได้อยู่ ว่ามันแก่หมดแล้วไอ้มักตุ่มๆนั่นไหมตรงนี้พีช
Peach, yes.
วี
They are very small at that time.
เอ้ย
Huh?
ป้าดดกขนาดพี่น้อง บุกูบุกูป้าด
Yeah.
ชิมมึงดกเป็นอะไร
No, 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 no. It's pas bon.
ป้าดพี่น้องบังโชว์เด้อเดี๋ยวกกนี่แหละสิพาพี่น้องมาป้าดมาเบิ่งนี่ป้าเออที่ดอกดอกแคมันแก่แล้วนี่ป้าเอ้ยกินบ่ได้แล้วมันแก่แล้วเห็นบ่มาบ่ทัน แซ่บแซ่บเด้อจ้าดอกแคน แก่มาละ ต้นนี้แก่แล้วเนี่ย แก่แล้วอีดีฟังละ ก็ไปซุปได้อยู่นะเนี่ย เลือกเอาก่อนนะ จะไปลวก โอ้ย เอาบ่วะ เอาบ่ บ่เอาดอกพี่น้อง มันก็ มันบางทีมันก็ได้อยู่นะนี่ โอ้ลวกโลดมาแล้วเอาโลดจ้ะ สวยอยู่นะ